สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XampleZ นะ วันนี้เนี่ยก็มาอยู่ใน อี พี ที่สองสำหรับการเริ่มเล่นใหม่ยังไงให้เทพนะครับผมผมก็เล่นเป็นสายฟรีนะทุกคนเพิ่งสมัครมาเมื่อวานเลยนะครับตอนนี้เนี่ยก็เก็บ ruby ได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะครับผมโอเคนี่เลยนะครับสำหรับการทำภารกิจนะผมก็ถึงอันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะครับผมก็คือทำแป๊บเดียวเองนะเออแล้วก็ผมเนี่ยที่ได้บอกไปนะว่าให้ทุกคนเนี่ยมาพยายามอัพไอ้ตรงนี้นะครับผมห้องผลิตวัตถุดิบเนี่ยให้มันครบเลเวลหกก่อนนะเพราะว่าเราจะได้ผลิตได้ถึงสองช่องนะครับผมและหลังจากนั้นน่ะเราก็มาอัพที่ห้องแปรรูปคริสตัลเนี่ยให้เต็ม ยี่สิบ เลยนะครับแล้วก็ค่อยมาอัพไอ้พวกนี้เนี่ยให้ลงตั้งแต่บนลงล่างเนี่ยให้ครบ ยี่สิบ ทั้งทั้งหมดเลยนะเออโอเคทุกคนมา เดี๋ยวเราก็ไปเปิดกาชากันเลยแล้วกันนะครับผมที่ผมได้บอกไปนะโอเคผมก็มีสองตู้นะผมจะเปิดหาเอลิสก่อนละกันจัดไปครับผมสำหรับห้าตัวแรกนะถ้าได้เอลิสมาก็จะดีมากเลยนะครับผมเพราะว่าจะได้ save ruby ไว้เอาไปเปิดพวกลูเดียสแล้วก็เปิดพวกกาชาเกียร์นะครับผมเปิดมาได้อะไรโอ้โห ได้กบเฉยโอเคโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดเป็นสามร้อยนะเดี๋ยวมาหมุนหน้าที่ล็อกล็อกซี่นะแล้วก็กดไปเลยครับผมสำหรับสามร้อย ruby แรกนะโอเค เราจะได้ตัวอะไรมาดูกันเลยโอเคครับทุกคน อาปากมาแล้วฟึบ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 จะได้เอลิสหรือไม่ เอลิสปังโอ้โหตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวแปดดาว ultra ก็จริงนะครับแต่ว่ามันเป็นตัวที่แบบไม่ค่อยโหดแล้วนะ โอ้มาเป็นแพ็คคู่เลยสำหรับตัวเกลือนะครับผมคือตัวกากไอ้นี่พอใช้งานได้แต่ก็เราต้องการตัวใหม่โอ้นี่มีแต่ตัวเกลือโอ้ทุกคนเจ็ดดาวก็คือแบบพวกนี้ใช้งานไม่ได้เลยนะ โอ้โหเดี๋ยวขอกดยกเลิกก่อนแล้วกันนะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สูตรอะไรแต่ก็ขอกดไปก่อนแล้วกัน โอเคกดอีกรอบปุ๊บมาเสียดายไปเลยนะครับผมคือเสียไปสามร้อย ruby อ่ะแบบไม่ได้อะไรเลยนะ โอเคเราต้องการเอลิสแล้วก็ลูเดียสถ้ามาในรอบเดียวก็จะดีมากเลยนะครับผมมาโอ้โหฮิเมะ ไม่เอาสิ ไม่เอาโอ้โหเจ็ดดาววันนี้เป็นอะไรเนี่ยทุกคนคือแบบเกลือหมดอุ้ยดีมากได้บอสจระเข้มานะครับผมโอเคตัวนี้เป็นตัวที่ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับผม เปิดมาโอ้บาวเลือดร้อน อะไรเนี่ยบาโพไซดอนไม่โอ้ดีแค่เจ้าบอสจระเข้นะครับเออเดี๋ยวมาหมุนฟึบแล้วก็มาหมุนหน้าเอลิส โอเคเปิดไปมามา ขอหน่อยนะเอลิสเอลิสเอลิสต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้บอสจระเข้มาแล้วนะโอเคโอเคทุกคนขอขอดวงหน่อยมาเลยฟึบเอลิสปังโอ้ได้เจมรถศึกไอ้ขยะเอ้ยตัวกากนะครับโอ้โหอันนี้อัพมาเป็นแปดดาวโอ้ถ้าเป็นแปดดาว ultra เนี่ยยังใช้งานได้นะ เนี่ยครับก็โอ้โหโคตรจะเกลือเลยนะ ไม่มีตัวใช้งานได้ดีเลย นี่ขนาดผมเพิ่งสมัครมาเมื่อวานนะเนี่ย ตัวเกมปกติเขาจะอวยแบบ ไอ ดี ใหม่ให้นะ แต่นี่คืออะไรครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาเปิดตู้ลูเดียสมั่งนะ เผื่ออาจจะได้ลูเดียสมานะครับ โอ้ ไอ้นี่ยังตามมาหลอกหลอน โอ้ เลแรปเตอร์ โอ้โห ไอ้ไม้เป็นร่างแปดดาวต้า โคตรจะเกลือเลยนะ รถเข็นเด็กน้อย โอ้โหเอ้ย คือเกลืออะไรขนาดนี้เนี่ย ดูดิ ไอ ดี ใหม่นะเว้ย เฮ้ย ลืมแล้วเหรอว่าผมเป็น ไอ ดี ใหม่ โอ้ ความเกลือไม่เคยปาณีของใครจริงๆนะ โอเค ก็ผมได้บอกไปนะครับ ภายใน สองพันหนึ่งร้อย รูบี้เนี่ย ต้องได้ลูเดียสหรือว่าเป็นเอลิสนะครับ แล้วก็มีตัวอื่นมาเสริมด้วยนะ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ย แล้วได้แบบแค่เอลิสตัวเดียว แล้วก็ตัวอื่นไม่ได้เนี่ย ก็ต้องรี ไอ ดี ทิ้งนะครับผม โอเคนะ ปึ๊บ โอ้ เกลือ เกลือรัวๆเลยครับ เรียบร้อย เกลืออีกแล้ว โอ้โห นี่ก็เป็นเวลา สี่โมงสิบสาม นะครับผม คือแบบอะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเปิดกบแก้เขินก่อนละกันนะ เผื่อแบบว่าเอลิสแบบเขินไง เออ เรามาเปิดกบแปดดาวอัลต้า โอ้ ไม่ได้ โอเค อันนี้ก็ดีนะครับ แปดดาวธรรมดานะ เราจะได้เอาไปอัพตัวนะ โอเค โอเค ขอหน่อย แปดดาวอัลต้า ไม่มาเลยว่ะ อะไรเนี่ย โอ้โห คือแบบเกลือจัดๆเลยนะ โอเคมา เอลิสจงมา ปั้ง โอ้ วาวสลัด ไอ้ไก่ ไม่เอา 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 แปดดาวต้ารัวๆ แต่ไม่มีเอลิสหรือลูเดียสโผล่มาเลย โอเคครับผม ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่าก็ต้องรี ไอ ดี ทิ้งแล้วล่ะเนาะ แต่ว่าผมจะเก็บให้ครบอีก สามร้อย รูบี้นะ แล้วค่อยไปรีนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เอลิสหรือลูเดียสนะครับผม เนี่ยก็เหลืออีกรอบนึงนะ เออ ก็ตามนั้นอ่ะ ถ้า ถ้าผมว่าเปิดไม่ได้เนี่ย ผมก็ต้องรีทิ้งอยู่แล้วนะ ถ้าคือแบบว่าเราฝืนเล่นไปเนี่ย ยังไงเนี่ยมันก็ไม่ถือว่าเติบโตได้ช้านะ แต่ว่าจะเล่นก็เล่นได้ เออ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตัวที่สามารถใช้งานได้นะ เนี่ยก็มีแค่บอสจระเข้นะครับผม แล้วก็บาวมะนาว เอ้ย บาวมะนาวอะไร <laughs> เดนนิสรสมะนาว <laughs> โอ้ บาวมะนาว โอเค อันนี้พอใช้งานได้นะครับ เออ โอ้โห ก็คือแบบดูเอาละกันนะทุกคน เนี่ยมีแค่แบบใช้งานได้ไม่กี่ตัวเอง โอ้โห ก็ไม่ต้องฝืนเล่นนะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็แนะนำให้รีทิ้งไปได้เลย โอเค ผมก็ต้องทำใจว่ะทุกคน เนี่ยผมอุตส่าห์ไปนั่งเคลียร์มานะ ด่านหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็รับรูบี้ไปแล้วแหละ สามร้อย รูบี้นะ โอ้โห คือแบบอะไรครับ วันสุดท้ายก็ให้แบบว่าความเกลือไปเลยนะ นี่ขนาดเพิ่งสร้าง ไอ ดี ใหม่มาเมื่อวานเลยนะเว้ย โอ้โห ตัวเกมก็ใจร้ายเกินไปนะ โอเคครับ เนี่ยผมเคลียร์ไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะ ถ้าผมไม่ได้เอลิสหรือว่าลูเดียสเนี่ยก็อาจจะต้องรี ไอ ดี ทิ้งแล้วล่ะเนาะ เออเนี่ยดูเอาดิทุกคน โอ้โห แต่ว่าอาจจะได้ลูเจิร์ดนะ <laughs> ลูเจิร์ดล็อกซี่เนี่ยใช้งานไม่ค่อยดีเลยนะ ได้ลูเดียสกับเอลิสนี่แหละใช้งานดี โอเค โอเค ทุกคนก็เดี๋ยวผมขอมาดูหน่อยนะกันนะว่าตู้กาชาผมกาชา point มีเท่าไหร่แล้วนะ มีแปดสิบว่ะ โอ้โห เออเดี๋ยวผมเก็บ ruby ก่อนแล้วกันนะ เลเวลแรกๆเนี่ยก็เก็บได้ง่ายนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย stage พิเศษผมเล่นครบไปแล้วนะ เดี๋ยวผมลองรีด่านห้าไปเลย เอ้ยด่านรีด่านหกไปเลยแล้วกันนะ จะได้เก็บ ruby ได้ไวๆนะครับผม โอเค ผมรีไปเลยแล้วกัน โอเค มาลุยกันต่อนะครับ เดี๋ยวขอดูเพื่อนก่อนนะว่าเขาจัดตัวให้แบบโหดหรือเปล่านะ อ่า ยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับผม อ่า ไหนคนนี้ล่ะ โอเค พอ พอเล่นได้นะ ขอแบบ มีตัวตีแรงๆหน่อย ตัวตีแรงๆหรอ ไม่มีเลยว่ะ โอเค เกียร์เขายังใส่ไม่ได้อันนี้เท่าไหร่นะทุกคน ผมเลยต้องหา หาแบบขอคนที่ใช้ได้หน่อยนะ ยังนะครับ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ อ่า คุณคนนี้ล่ะ ยู ยี่สิบแปด โอ้โห คือยังไม่ได้ว่ะ อ่า ผมใช้คูณนี้ไปเลยแล้วกันนะ เจ็ดสอง ใช่ปะ ใครจะเข้ากิลของผมก็เข้าได้นะครับ ผมกิลชื่อตามช่องเลยนะ XampleZ นั่นเอง โอเค เวลไป ฟึบ ฟันดาบ เดี๋ยวกดไอ้นี่นะครับผม พายุแล้วก็นี่เลย โรยน้ำแข็งเข้าไป โอเค โอ้โห ตีเบามากเลยว่ะ ทุกคน เฮ้ย ถ้าแพ้นี่คือจบเลยนะ เราอุตส่าห์รีด่านมา ขอหน่อย โอ้โห อะไรครับเนี่ย เกลือก็เกลือ ดูดิ โอ้โห ถ้าแบบกล่องการันตีเนี่ยยังไม่ได้นะ คือแบบมีร้องอ่ะ เอ้ย เอาหน่อย เอาหน่อยนะ นี่มีบอสจระเข้เข้ามาเสริมทีมแล้ว แต่ก็คือแค่แบบมีตัวเดียวอ่ะ ไอ้รถเข็น รถเข็นอะไรล่ะ รถขนมะนาวเนี่ย คือแบบมันพอใช้งานได้นะครับ แต่ว่าถ้าถามเป็นเอาตัวอื่นมาใช้ มันจะดีกว่านะ สำหรับตัว buff อมตะนะครับผม เอาเป็นแบบพวกฮิเมะก็ได้ หรือว่าจะเป็น อ่า อ่า ตัวที่ดีนะ สำหรับตัวที่เราเปิดหาได้ตลอดเนี่ย ผมขอแนะนำเป็นเจ้าโมดูริยางนะครับผม ตัวนี้เนี่ยแนะนำเลยนะ สำหรับ buff อมตะนะครับ แล้วก็เล่นในทาง combo ก็ได้นะ เอามาเล่นกับบอสจระเข้นั่นเอง โอเค เรียบร้อย ป้อม เออ น่าจะชนะแล้วล่ะเนาะ เนี่ย ทีมของเราเริ่มมากองกองรวมกันแล้วนะครับผม นี่มา เราก็กด auto คูณสองไป รอหน่อยนะทุกคน ผมขอเก็บ ruby ก่อน ผมจะเอาไปเปิดการันตีให้ได้เลยนะ มามา เราต้องได้แล้วแหละจังหวะนี้ เออ แต่ไม่แน่ผมก็อาจจะแบบเผื่อแบบพลิกนะ เปิดไป สามร้อย ruby ใช่ปะ ได้เอลิสกับลูเดียสมานะ ภายในรอบเดียว โอ้โห ก็จะฝันอะไรขนาดนั้น ฝันเกินไปหรือเปล่าเรา โอเค โอ้ ตีป้อมหน่อย ไอพวก monster จะเกิดอะไรขนาดนี้เนี่ย ผมขอตีก่อนดิ เฮ้ย เอามา มา มา ขอหน่อยละกันนะ เออ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปเลยละกันนะทุกคน เดี๋ยวผมไปถึงตอนที่ผมเก็บครบอีก สามร้อย ruby ละกันนะ โอเค โอเคครับผมทุกคนก็คือแบบว่าเก็บครบแล้วนะสามร้อย ruby มาครับผมมันต้องมาและจังหวะนี้โอเคครับมาเปิดไปสามร้อย ruby ต้องมาแล้วครับผมทั้งกล่องกำลังเอ้ยอะไรนะกล่องการันตีเออ <laughs> เปิดมาก็ดิ้นพันโอเคปึ๊บมาโอ้โห ไม่ต้องไปหวังอะไรแล้วล่ะเนาะ ก็รอรี ไอ ดี นี้ทิ้งได้เลยนะครับผมโอเค ตามนี้เลยเนาะเราก็อุตส่าห์ไปเก็บ ruby มาเพื่อจะเปิดโอ้โห คือแบบอะไรอะตัวเกม ทำอย่างนี้กับผมได้ไงเนี่ยโอ้โห ดูดิลุยเจิดคุณพระ โอเคครับผมทุกคนก็ต้องรี ไอ ดี ทิ้งนี้แบบว่าโอ้เริ่มแบบสับสนแล้วอะพูดกันแบบติดแล้วอะก็คือต้องรี ไอ ดี นี้ทิ้งแล้วนะครับผม แต่ว่า step การเล่นเนี่ยผมก็ได้บอกไปแล้วนะเออก็คือบอกไปครบแล้วนะครับผมตั้งแต่คลิปที่แล้วนะก็คือทำแบบเก็บ ruby อ่ะเออ สองพันหนึ่งร้อย ruby ถ้าในเจ็ด เจ็ดรอบนี้เนี่ยคือแบบมันได้กล่องการันตีด้วยใช่ปะถ้าเราไม่ได้ลูเดียสหรือเอลิสเนี่ยก็รีทิ้งไปได้เลยนะครับผมโอเคนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ เออเปิดกาชานะใครที่เปิดก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเปิดได้นะครับผมโอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ